สวัสดีครับ เงาะป่าพาเพลินยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้พาทุกคนมาที่วัดพระธาตุหนองบัวครับ วัดที่มีความสวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้พาทุกคนมาดูวิถีคนทำเทียน งานพุทธศิลป์ของชาวจังหวัดอุบลราชธานี บ้านของแอดมินนั่นเองครับ ที่มีความสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติด้วยนะครับ ปีนี้งานแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีครับ จัดยิ่งใหญ่ครับในชื่องานที่ว่าเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เมืองเทียนเมืองธรรม งามล้ำเมืองสี่แสงครับนะครับ ที่เราดูอยู่นี่ก็คือเทียนแกะสลักของวัดพระธาตุหนองบัวนั่นเองครับ เป็นเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ครับนะครับชายช่างเยอะเลยนะครับนี่แอดมินพาทุกท่านเข้ามาดูนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งเลยนะครับ เพราะว่าใกล้จะถึงวันงานแล้วนะครับใกล้จะถึงวันงานแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์นะครับของงานจะมีในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับนี่นะครับ เรียกว่าคืนรวมเทียนนะครับ หรือภาษาอีสานจะเรียกว่าโฮมเทียนนะครับ จะเป็นการรวมต้นเทียนพรรษาประเภทแกะสลักครับ ติดพิมพ์และเทียนโบราณนะครับ มาทั้งหมดประมาณ ห้าสิบเอ็ด ต้นครับ ณ บริเวณทุ่งศรีเมืองครับ และรอบๆโรงเรียนอนุบาลอุบลนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเลยนะครับ ซึ่งจะจัดอยู่ถึงถึง สอง วัน สอง คืนเลยนะครับสำหรับวันโฮมเทียนนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ นายเศรษฐาทวีสินครับ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีจะมาเป็นประธานครับ เปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีของเราด้วยนะครับ มาชมขบวนแห่เทียนพรรษาที่งดงามและยิ่งใหญ่ตระการตาครับ ที่สำคัญครับนะครับ ไฮไลท์ก็จะมีทั้งเทียนพรรษาที่สวยงามและขบวนฟ้อนรำครับนะครับ ดูช่างของเราครับนะครับ เร่งกับงานครับนะครับ นี่คือเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ครับนะครับ ก็จะมีหลายประเภทครับ เทียนประเภทแกะสลักขนาดเล็ก เทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ประเภทติดพิมพ์ครับ ประเภทติดพิมพ์ก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเทียนโบราณครับนะครับ เทียนโบราณนะครับสำหรับขบวนที่เราชมอยู่นี้เขาเรียกว่าเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ครับนะครับ วัตถุดิบสำคัญในการทำเทียน นั่นก็คือขี้ผึ้งครับนะครับ ในสมัยโบราณนั้นจะนำเทียนเล่มเล็กๆครับ มามัดรวมกันเป็นเทียนเล่มใหญ่ๆ และจัดขบวนนำไปถวายวัดครับ การรวมเทียนพรรษาเป็นกลุ่มนี้แสดงถึงความสามัคคีกันในหมู่คณะในหมู่ชุมชนนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็ยังมีการพัฒนาแกะสลักและหล่อขี้ผึ้งเป็นเทียนเล่มใหญ่ และมีช่างฝีมือครับ มาช่วยกันแกะสลักลวดลายสวยงามต่างๆ โดยเฉพาะลวดลายของ ชาวอีสานดั้งเดิมครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นั่นก็คือการร้อยดอกเทียนครับนะครับ การร้อยดอกเทียนของชาวบ้านนะครับ กลุ่ม ของวัดพระธาตุหนองบัวครับนะครับ พากันมา ร้อยดอกเทียนนะครับ ซึ่ง นำมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านครับ โดยการใช้นะครับ ลูกของต้นโพครับนะครับ ลูกของต้นโพนะครับ มาเสียบไม้ แล้วก็มาจุ่มนะครับนี่ครับ มาจุ่มเทียนนะครับ ที่ผึ้งร้อนๆนะครับ นะครับ แล้วก็จุ่มลงนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในน้ำเย็น แล้วก็แกะออกมาเป็นดอกเทียนนะครับ เรียงร้อยเป็น นะครับลองเรียงร้อยเป็นทั่ว เขาเรียกว่าดอกเทียนสวยงามเลยนะครับ ดอกเทียนสวยงามเลยนะครับ นี่คือกลุ่มแม่บ้านนะครับ ที่พาเพื่อนๆมาดูนะครับ เดี๋ยวเรา เรามาดูว่าประวัติการแห่เทียนพรรษาครั้งแรกเกิดที่ไหนนะครับ ประวัติแห่เทียนพรรษาครั้งแรกนั้นนะครับ ย้อนไปไกลเลยนะครับ สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับ โดยกรมหลวงสัมประสิทธิประสงค์ครับนะครับ ท่านทำขบวนแห่เทียนพรรษาครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ครับ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีผ่านมาแล้วครับ โอ้โห นานมากเลยนะครับ นะครับ ถือว่านานมากนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ จะมีการนำต้นเทียนมาประกอบเป็นขบวนต้นเทียนพรรษาครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็คือนะครับ นี่ก็คือ ขี้ผึ้งนะครับ ขี้ผึ้งที่ต้มร้อนแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกสีดำๆครับ นั่นก็คือลูกของต้นโพนะครับ ลูกของต้นโพครับนะครับ จุ่มครับ เพื่อนสังเกตครับนะครับ ในการทำดอกเทียนนะครับ จุ่มเพื่อให้ เนื้อเทียนนะครับ ติดกับแบบพิมพ์ครับ แบบพิมพ์ก็ทำจากธรรมชาติครับนะครับทำจากลูกโพนั่นเองนะครับ คุณยายก็มีความสุขครับนะครับ พากันมาทำ ดอกเทียนกันนะครับ นี่ครับได้แล้ว พอได้ที่แล้วนี่ คุณยายก็จะ ใส่ในแช่ในน้ำเย็นครับนะครับ เมื่อเทียนนะครับ โดนความเย็นนะครับ ก็จะแกะออกเป็นดอกเทียนครับ สวยงามครับนะครับ เราก็จะนำมาร้อยครับนะครับนำมาร้อย นี่ครับ สนุกสนานกันเลยนะครับ คุณยายก็ ทำด้วยความสนุกครับนะครับทำด้วยความสนุกครับ ประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับ ขบวนแห่เทียนนั้นมีขนาดใหญ่ครับนะครับมีความยาวถึง สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับสำหรับความสูงนั้นประมาณ หก เมตรนะครับในการขนย้ายเทียนพรรษาแต่ละทีเราก็จะใช้รถเทรลเลอร์ขนาดใหญ่ในการขนย้ายครับนะครับการตกแต่งเทียนพรรษาจะมีการ นำเรื่องราวของพุทธประวัตินะครับ นะครับ มาใส่ใน ขบวนแห่นะครับ นี่กระบอกเทียนนะครับ ครับ นับว่าประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีของเรานั้นนะครับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานเลยนะครับ